สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับ ผมจะมารีวิวปืนนะครับ ปืนฉีดน้ำอัตโนมัติ แล้วก็ดูดน้ำอัตโนมัติตรงนี้นะครับ มาแล้วครับ ถ้าเราจะดูดน้ำให้เอาตรงนี้ไปข้างหน้านะครับนะครับ ถ้าตรงนี้มีน้ำพุ่ง ถ้าตรงนี้มีน้ำพุ่งขึ้นมา แสดงว่าน้ำเต็มแล้วนะครับ
เต็มแล้ว
ยังไม่เต็ม
นั่น
ถ้าน้ำมันไหลออกมาแล้วก็ลูดอย่างนี้เลยนะครับ นะครับ นี่คือตรงที่จะดูน้ำนะครับ ว่าน้ำเหลือเท่าไหร่ แล้วถ้าเราฉีดแบบนี้ ตรงนี้แล้วมันไม่ออก เราก็ต้องยกขึ้น แล้วมันก็จะออก ประมาณนี้นะครับ
ยิงไปอีก